จ้าสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนเด้อนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ channel เด้อเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปเนาะเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่าดูโฆษณาให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เข้ามาสนับสนุนที่เข้ามาดูน้องเนาะถ้าน้องพูดผิดประการไรหรือพูดไม่เพราะต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี มากๆนะคะกราบขอโทษขออภัยคนดูหลายๆเด้อนะคะ อ่าแหละนะคะ น้องจะมาอ่านคอมเมนต์ที่น้องได้ลงคลิปนะคะ เกี่ยวกับเอ่อคนลาวมาพูดใส่คนไทยค่อนข้างที่จะเยอะค่ะนะคะ ทุกคน แต่กลายเป็นว่านี่แหละ คนลาวบางคนเนาะไม่ค่อยยอมรับความจริงนะคะ ทุกคนส่วนใหญ่เลยนะคะที่ เหมือนกับว่าต้อง จะไม่ยอมรับความจริงจนได้อะนะคะ ทุกคน มันต้องยอมรับความจริงให้ได้ใช่ไหมนะคะ เนื่องจากว่าประเทศเรานะคะ เป็นประเทศที่ไม่เจริญอยู่แล้วเนาะแต่คนลาวบางกลุ่มนะคะ น้องก็ไม่ได้หมายถึงเหมารวมเนาะคนลาวบางกลุ่มหรือว่าบางคนเท่านั้นนะคะ จะเอ่อไม่ค่อยกล้ายอมรับความจริงที่ประเทศเราเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้นะนะคะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ เท่าที่น้องเห็นนะคะ ออกมาพูดต่างๆนานาใส่คนไทยเนาะซึ่งน้องก็ไม่ได้พูดเข้าข้างคนไทยนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงผิดก็คือผิดนะคะ สังเกตนะคะว่าคนพม่าหรือว่าคนเวียดนามอย่างนี้เนาะเขาไม่ค่อยเออออกมาพูดใส่ร้ายประเทศไทยนะทุกคนไม่ใช่ใส่ร้ายคือพูดหลาประเทศไทยนะคะ ส่วนมากเลยนะคะ ไม่เห็นเลยนะคะ ว่าเออคนพม่าต้องมาพูดกับคนไทยอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ไม่มีนะคะ นี่ประเทศเรานี่แหละที่มี ขอเอาไมค์มาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ไม่ค่อยได้ยินเนาะประเทศเรานี่แหละที่มีน้องก็เพิ่งเห็นเลยนะคะ ทุกคน คือกลายเป็นว่า อืมมันอะไรนักหนาทั้งทั้งที่เรามาทำงานที่ประเทศไทยนึกออกไหมคะ เรามาทำงานที่ประเทศไทยเอา เอ่อเราอาศัยเขานะคะ อาศัยเขาก็คือทำมาหากินพึ่งพาเขา มันก็เหมือนกับการเป็นที่แบบว่า เราพึ่งพาประเทศไทยอยู่ อันนี้ต้องยอมรับความจริงเด้อนะคะ นี่แหละนะคะบางคนก็ไม่ยอมรับความจริงนะคะน้องน้องก็ถามว่าน้องน้องยอมรับความจริงไหมอันนี้ต้องบอกเลยว่าน้องยอมรับนะคะ จริงถ้าบางคนเออเป็นขี้ข้าเป็นขี้ข้าแล้วไงนะคะเราก็ได้ตังจากประเทศไทยเนาะดีกว่าเออมีมีทั้งมือมีทั้งเท้านะคะไปนั่งขอทานแบบนี้มันก็คือยังไงอ่ะคือมันไม่เห็นคุณค่ากับตัวเองนะคะเรามีทั้งมืออะไรครบเนาะแต่กลายเป็นว่าไปนั่งขอทานประมาณนี้หรอนะคะมันไม่เห็นคุณค่าของเราอะนะคะเออเราก็ต้องขยันขี้ข้าก็ขี้ข้าเถอะนะคะเราต้องยอมนะคะคนเราพูดด้วยกันใส่ร้ายเออดูถูกกันนะคะทั้งๆไม่ใช่คนไทยเด้อมาดูถูกคนลาวอันนี้คนลาวด้วยกันดูถูกคนลาวด้วยกันเด้อน้องก็โอ้โหเบิดคำสิเบานะคะทุกคนนะคะแต่ก็จริงแหละนะคะเขาบางคนเขาก็ไม่ยอมรับความจริงว่าประเทศไทยเจริญแค่ไหนนะคะบางคนเนาะไม่ได้ขึ้นมาใช้ชีวิตในประเทศไทยในเมืองไทยก็เออไม่คิดว่าประเทศไทยจะรุ่งเรืองขนาดนี้เขาก็พูดออกมาได้นะคะทุกคนก็คอมเมนต์นะคะน้องได้อ่านถ้าตอบไม่หมดต้องกราบขอโทษขออภัยคนดูหรือว่าเข้าคอมเมนต์มากๆนะคะทุกคนเพราะว่าน้องก็ไม่ได้อ่านหมดหรือว่าตอบหมดนะคะเพราะว่ามันเยอะมากๆนะคะเอาล่ะนะคะน้องจะมาอ่านคอมเมนต์พี่เขาบอกว่าขอฝากน้องการ์ตูนผ่านไปยังคนลาวนะคะคนไทยส่วนใหญ่เป็นคนใจดีค่ะชอบช่วยเหลือคนอื่นทั้งที่ไม่ใช่พี่น้องตนเองค่ะอันนี้เรื่องจริงนะคะคนไทยชอบแบบว่าจิตใจเขาดีเนาะแต่อย่าให้คนไทยโมโหนะคะบางครั้งเรื่องนิดเดียวอาจเป็นเรื่องใหญ่คนพม่าเขายังไม่ค่อยมีปัญหาแต่คนลาวปัญหาหลายวันนะคะอย่าให้เราอย่าให้พวกเราทนไม่ไหวนะคะเอออันนี้ก็เรื่องจริงนะคะทุกคนคือถามว่ายังไงฝากไปบอกเหรอคะน้องก็ทำช่องอยู่นะคะถ้าน้องก็พูดได้แค่นี้นะคะทุกคนมันจิตใจแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะจิตใจบางคนไม่เหมือนกันคิดก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะคะขนาดน้องเขียนคิ้วอ่ะเขียนยังไม่เหมือนกันเลยทุกวันนี้นะคะเนาะ เอฟ ซี นะคะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าอยากถามเนาะว่าเออคนลาวนะคะทำไมต้องชอบแบบว่า มาพูดใส่คนไทยทั้งๆที่เราอาศัยอยู่ประเทศไทยนึกออกไหมคะ ลูกหลานหรือว่าอะไรญาติพี่น้องต่างๆอ่ะ ชอบมาทำงานที่ประเทศไทยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ทำไมก็ไม่รู้ว่าเออ คนไทยไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ทั้งๆที่ความจริงอ่ะนี่แหละนะคะ ไม่ค่อยยอมรับความจริงเท่าไหร่เนาะอย่างที่ประเทศเราถนนไม่ดีบ้านเมืองเราก็แย่ทุกวันนี้นะคะ จีนหรือว่ามาสร้างในประเทศเราอ่ะ ทั้งโรงแรมเอ่ยนะคะ อาหารร้านอาหารต่างๆเนาะ เป็นของเขาหมดแล้วตอนนี้เนาะ แต่กลายเป็นว่าเฮ้ยมีคนบอกว่าประเทศเรา ไม่ได้ด้อยค่าเหมือนที่คิดนะ ประเทศเราเรา จะเดินแล้วนะคะ คือเดี๋ยวก่อนนะคะ ประเทศเรา ประเทศเรานี้คือไม่ได้จะเดินขนาดนั้นนะคะ คือเขาต้องบอกว่า ต้องยอมรับความจริงใช่ไหม เอฟ ซี แต่กลายเป็นว่าไม่ยอมรับความจริงนะคะ เออนะคะ นี่ก็งงเนาะ อันนี้ก็ถ้าคนลาวดูด้วยกัน โอ้ดูน้องเนาะ ก็อยากจะฝากบอกว่า เออเราก็ มาอาศัยพึ่งพาประเทศไทยเนาะ เราอย่าไปอันนี้กับเขาเลยนะคะ เพราะว่า คนไทยนะคะ ถ้าใจดำขึ้นมาทันทีนะคะ ถ้าโมโหเมื่อใดก็โอ้โห ไม่รอดหรอกค่ะนะคะ ไม่รอดจริงๆนะคะ เดี๋ยวนี้โซเชียลอะไรก็แล้วแต่เนาะ เยอะแยะ แล้วก็ออกช่องไหนก็ดังไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนก็ตามจับ คุณได้ทุกที่ ทุกจังหวัดเลยเนาะ นะคะ อย่างเรานะคะ น้องนี่ก็ เราก็ต้องยอมรับความจริงแหละบางสิ่งบางอย่างนะคะ โอเคนะคะ เอฟ ซี วันนี้นะคะ น้องก็รู้สึกว่าตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองอ่ะ เอ่อฟันออกมาเหยินนิดหนึ่งจะพูดอะไรให้ฟังอ่ะ เอฟ ซี นะคะ คือน้องไปหาหมอ <laughs> เอานะคะ คือน้องไปหาหมอฟันใช่ไหม เอฟ ซี เขาบอกว่า เอ่อ เขาบอกว่าคนไข้คะ หมอ จะทำฟันตรงนี้นะคะ เอ่อฟันข้างหน้าน้องอ่ะมันยุบเข้าไปใช่ไหม เอฟ ซี ข้างเอ่อฟันข้างหน้า ด้านล่างเนาะมันออกมานะคะ หมอเขาคงแนะนำบอกว่าเออจะมีอะไรมาอุดตรงนี้นะคะ ทำให้ฟันเหยินขึ้นนิดนึงเพิ่นว่านะคะ เขาก็เอ้ยคิด เฮาก็คิดในใจอะนะว่าอิหยังไปเฮ็ดฟันมา ไปเฮ็ดฟันบ่ให้มันเยินคือสิเยินนะเฮาก็คิดในใจ <laughs> ทุกคน อันนี้เว้าหยอกเด้อ คือแบบว่า เพิ่นก็ว่า เออ ใส่อีหยังข้างนี้แล้วก็เฮ็ดให้ฟันเยินออกมานิดนึงเด้อ บ่ต้องตกใจ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะเฮาก็คิดในใจ เอ๊ะ เฮาไปเฮ็ดฟันบ่ให้เยินนะก็สิเยินออกมาเฮาก็คิดจังซี่ <laughs> อันนี้หยอกด้วย เอฟ ซี หมอก็กะมีวิธีของเขาเนาะเพราะว่าฟันข้างหน้าน้องมัน มันบุบเข้าไปใน เออ มันติด มันติดตรงนี้เนาะมันออกมาบ่ได้เนาะเพิ่นก็เลยว่าสิลองใส่ เอออีหยังดันฟันนะเฮ็ดให้ฟันเยินนิดนึงเพิ่นว่า <laughs> คุณหมอน่ารักมากๆเลย เอฟ ซี นะคะ โอเคนะคะ เอฟ ซี ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลานะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าหรือคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่าดูโฆษณาให้น้องด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ เอฟ ซี พบกันใหม่ อี พี หน้าหรือคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย